ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ของบี่บีนะคะ วันนี้ก็จะมาทำคลิป haul SHEIN นะ ซึ่งเสื้อผ้าในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวแบบ summer กับ loungewear นะ ก็คือเป็นเสื้อผ้าที่ใส่ไปเที่ยวไปคาเฟ่ก็ได้ หรือจะใส่เก๋ๆอยู่บ้านก็ใส่สบายนะจ๊ะ ให้เข้ากับยุคนี้ที่เราต้องหลบโควิดอยู่บ้านไปก่อนนะ และนี่นะคะ <laughs> ก็คือ ทั้งหมดที่บี่บีได้มาจาก shein นะ จะบอกว่ากล่องกับถุงทิ้งไปแล้วก็เลยใส่อันนี้รวมมาทีเดียว ก็จะมีขาสั้นมีกระโปรง มีชุดที่เป็นเซต แล้วก็จะมีพวกแบบ accessory ต่างๆ แบบที่คาดผมอะไรแบบนี้ด้วย ราคาก็เบาๆหมดเลยหลักร้อยทุกคน เดี๋ยวเราไปเริ่มที่ลุคแรกกันเลย สำหรับลุคแรกในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นลุคที่ดูแบบสายฝอนิดนึงนะ วันนี้บี่บีก็เลยทำผมที่มันแบบ มีความเป็นลอน mermaid อะไรเงี้ย <laughs> เพื่อรับกับลุคนี้ แล้วก็ลุคอื่นๆด้วย แล้วก็เสื้อนะมันจะเป็นเซ็ต มันจะเป็น crop ที่ด้านหลังเขาจะมีโบให้ผูก นี่ แล้วก็เดี๋ยวดูบี่บีจะขึ้นไว้ให้ข้างๆนะตอนใส่ แล้วก็กระโปรงก็เป็นกระโปรงยีนนะคะ ซึ่งเป็นผ้าเดียวกัน จะบอกว่าผ้าดีมาก เก็บไขมันบนร่างกายเราได้ดีมาก เนื่องจากเราไม่ใช่คนผอมนะ เห็นแบบนี้ก็คือสูง 158 หนัก 54 ถึง 56 แล้วแต่ช่วงกินเยอะกินน้อยนะ ก็คือน้ำหนักขึ้นมาจากแต่ก่อนถึง 10 โลนะ แต่ว่าเราก็ใช้การแต่งตัวในการทำให้เราแบบพรางรูปร่างต่างๆ สำหรับชุดนี้ก็คือฟินมากทุกคน เพราะว่าใส่เราดูผอมมาก จะบอกว่าบี่บีเลือกเสื้อผ้าทั้งหมดมาเป็นไซส์ M นะ จะบอกว่ามันก็หลวมนิดนึง อย่างกระโปรงตัวเนี้ยก็แอบหลวมนิดนึง แต่ว่าก็เอาไปเอาเข้าได้ ก็คือคิดว่าดีกว่าสั่งมาแล้วแบบมันใส่แล้วมันเห็นรัดเป็นแบบพุงปริ้นอะไรเงี้ย ก็เลยเลือกใส่นี้มา แล้วก็จะบอกว่า detail ด้านหน้าคือเขาจะมีกระเป๋าอยู่ ซึ่งกระเป๋าอะมันไม่ใช่กระเป๋าที่ใส่ของได้ มันเป็นกระเป๋าแบบกระเป๋าหลอกอะทุกคน แต่มันก็ทำให้แบบลุคนี้มันดูแบบ cute ขึ้นมากๆนะ แล้วก็บี่บีเลือก match กับกระเป๋าเอซ่านะ จะเป็นตัว mini Camilla สี beige and cream นะคะ complete look ด้วยอันนี้เลย เป็นสร้อยแบบทองๆนะ ก็จะมีความแบบ เฮโยเฮโยฮิปฮอปนิดนึงอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นแนวแบบสายฝอนะจ๊ะ สำหรับชุดนี้นะคะ ก็ขอให้คะแนน 9 เต็ม 10 แล้วกัน ก็คือผ้ายีนพรางไขมันดีมาก ทรงสวยมาก หัก 1 คะแนนตรงที่มันใส่ยาก เพราะว่ามันต้องแบบหันไปผูกด้านหลังอ่ะ เนี่ยตรงเนี้ยทุกคน ซึ่งถ้าเกิดมีใครกระตุกของเราก็ โอนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวไปต่อลุคต่อไปกันเลยจ้าจ้าลุค2จ้า ก็จะเป็น เสื้อยืดแบบ oversize ซึ่งตัวเนี้ยบอกว่าชอบและ love มาก สีของมัน กราฟิกของมันคือน่ารัก 10 10 10 10 10 10 ไปเลยนะ ก็คือให้เต็มแล้วก็ผ้าใส่สบาย เพื่อนๆจะใส่แบบว่าเป็น match กับกางเกง ทรง boy ๆก็ได้ หรือจะ match แบบที่บีบี match ก็คือกับกระโปรงนะ เป็นกระโปรงสีชมพูลายสกอต คือมัน cute มากทุกคน คือมันก็เป็นลายชนลายอะนะ แต่ว่าเราเอา linkage ของสีแล้วกันก็จะดูแต่งตัวเยอะขึ้นมานิดนึง ส่วนใครรู้สึกว่าสร้อย bling bling เนี่ยมันแบบเยอะเกินไป <laughs> มันฝ่อเกินไป ก็เอาน้องเขาออกก็ได้ก็จะได้ความแบบเกาหลีอะไรเงี้ย จะบอกว่ากระโปรงสกอตชมพูตัวเนี้ยบีบีลองเอาไป match กับเสื้อที่มีความแบบดูมีความไปปิกนิก มีความเบาสบาย มันก็ได้ look ที่แบบน่ารักมากทุกคนจะบอกว่ามันคุ้มมากนะ ส่วนใครสงสัยว่าแต่ละชิ้นราคาเท่าไหร่เดี๋ยวบีบีจะใส่ไว้ให้นะ ทั้งตรงนี้แล้วก็ทั้งใน description box คือตอนนี้มันหลายชิ้นมากเราก็จำราคาไม่ได้ทุกตัว เดี๋ยวใส่ไว้ให้ทุกคนจะได้ไปตามๆกันได้ แต่ว่าที่เลือกมาก็คือราคาเบาบางน่ารักเหมาะกับ summer นี้สุดๆเลย ตัวเนี้ยบอกเลยว่าเชียร์มากๆเป็นเสื้อยืดที่แบบเชียร์สุดๆอะคือผ้ามันดีมากอะทุกคน และมันใส่แล้วไม่ร้อน แต่ข้อดีก็คือมันไม่เห็นเสื้อในอ่ะ คืออันเนี้ยจะบอกว่าใส่เสื้อในก็สีค่อนข้างแบบเข้ม แต่ว่ามันไม่ see-through ออกมาจากเสื้อนะ ซึ่งหลายครั้งเวลาแบบหยิบเสื้อยืดสีขาวมาใส่ใช่ไหมปัญหาของเราก็คือ เฮ้ยผ้ามันแบบบางไปนิดนึงอะไรเงี้ย แล้วพอเราแบบใส่บรา มันก็จะเห็นทะลุมา แต่ตัวเนี้ยคือไม่มีปัญหาเลยผ้าดีมาก ในราคาเบามากนะทุกคน ส่วนกระโปรงก็ไปจัดซะ แล้วก็ไปเป็นเซตแบบว่าปิกนิกอะไรอย่างเงี้ย ก็คือน่ารัก match ได้หลายลุคสำหรับ summer นี้นะคะ ควรไปโดน ลุค3นะคะ เป็นลุคเสื้อ crop ที่เป็นผูกๆ again แล้วก็ด้านล่างเป็นกระโปรงแบบเป็นระบายผิวๆ จะบอกว่าชุดเนี้ยมันขายเป็นเซตนะทุกคนบีบีไม่ได้ซื้อแบบเสื้อแยกแล้วก็กระโปรงแยกนะ ก็คือคุ้มมาก ราคามันก็หลักร้อยอะไรเงี้ย เราจะบอกว่าผ้าดีมาก ใส่สบายมาก ติดอย่างเดียวที่ไม่ชอบก็คือเนี่ย คือด้วยความที่เราเป็นคนแขนใหญ่ใช่ปะคืออันเนี้ยมันก็จะนิดนึง ก็รู้สึกว่าถ้าเกิดแขนเสื้อมันแบบใหญ่กว่านิดนึง แขนเราก็จะดูพลางดูเพรียวดูเล็กกว่านี้นะ อันนี้ก็ถือว่าพลางแขนใหญ่ได้ไม่ 100%นะคะ แล้วก็ลายผ้าก็คือน่ารัก ลายผ้าคือแบบให้เต็มไปเลยนะ มีความแบบเกาหลีสุดๆนะ แล้วก็ใส่ชุดเนี้ยเราแบบรู้สึกอยากโทรหาเพื่อน อยากโทรไปบอกว่า เฮ้ยฮัลโหลแก เราออกไปปิกนิกกันเถอะ อะไรประมาณนี้เลย ก็คือ feel มันได้ look มันได้นะ แล้วผ้าพริ้วนุ่มใส่สบาย summer นี้ก็คือใส่ชุดนี้ไม่ต้องแบบรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะตายเพราะว่าร้อนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนชุดนี้ไปโดนได้เลยจ้า อ้อแล้วก็ลืมวีเอามา match กับนี่นะคะ เป็น แว่นกันแดดนะคะของ shein ก็คือเป็นให้ความรู้สึกแบบมีความแบบวินเทจเรโทรเบาๆนะ อันนี้ก็คือน่ารักใส่แล้วรู้สึกแบบเฮ้ย look มันดู complete ขึ้น ดูแบบเปรี้ยวซ่าขึ้นนะต้องอันนี้กล่องที่เขาให้มาทุกคนคุณภาพดีมากอะแล้วก็มีปั๊มแบรนด์แบบนี้ แล้วก็ลุคเนี้ยบีบีรู้สึกว่าจะแต่งให้มันดูเปรี้ยวซ่าก็ได้ หรือจะแบ๊วๆก็คือเป็นแนวน่ารักก็คือใส่คาดผมนะ ซึ่งจะบอกว่าคาดผมอะ <laughs> ทั้งแพ็คเขามาสีสีแบบนี้เลย ก็คือแบบเยอะมากแม่งงไปหมดนะ ก็คือเดี๋ยวเอาไป match กับชุดอื่นได้อีก ลุย ลุคที่ 4 แล้ว จะบอกว่าเสื้อเนี่ยได้มาจาก shein รอบที่สั่งรอบที่แล้วนะ มันก็เป็นแบบ puff sleeve ซึ่งพรางแขนใหญ่ได้ปังมากทุกคน แล้วก็มันจะมีความแบบเนี่ยน่ารักสุดๆ จะบอกว่าเสื้อขาวๆอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นเหมือนเปิดไหล่อะสาวอวบใส่รอดแล้วซื้อมาเราได้ใส่บ่อยมากทุกคนคือมันดีมากเลยนะแล้วก็จะบอกว่าช่วงจำเอวช่วงอะไรอะคือน่ารักสุดๆ แล้วบีบีเอามา match กับกางเกงที่ได้มารอบนี้ ซึ่งกางเกงมันจะเป็นสีแบบฟ้าๆเหลืองๆมีความแบบ summer เป็นแบบลายแบบเป็นแถบๆอะไรเงี้ยใส่จะไปแบบปิกนิกไปทะเลไปคาเฟ่ก็คือเอาอยู่หมดแล้วเหลืองมันเป็นเหลืองที่แบบเหลืองน่ารักอะไม่ได้เหลืองแบบโห นี่มันกีฬาสีหรือเปล่าอะไรเงี้ย มันเป็นเหลืองที่แบบน่ารักดีอะไรเงี้ย ใส่ได้ดีนะ แล้วผ้ากางเกงมันจะมีความแบบลินินลินินนิดนึงทุกคน เห็นเนื้อผ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยกว่าแบบในรูปที่เราเห็นมากเลย แล้วก็รู้สึกว่าไซส์อะไรเงี้ย คือความเอวสูงอ่ะ มันคือดีมากของกางเกงตัวนี้นะ คือแบบใครที่ชอบแบบเอวสูงๆหน่อยตัวเนี้ยไปจัดบีบีใส่ไซส์ M นะ สะโพกประมาณ 37-38 เอวประมาณ 28 ก็คือพอดีเป๊ะ แล้วก็ถึงกินลงพุงนิดหน่อยก็ยังดีนะคะ ก็ถือว่าลุคนี้กางเกงขาสั้นตัวนี้คือแบบรอดมากนะ summer นี้สำหรับคนที่อวบอ้วนแขนขาใหญ่ก็คือพรางเหมือนลดไปประมาณ 5 โลอะทุกคน ลืมทุกคนจะบอกว่าขอเมาเรื่องกางเกงสีฟ้าเหลืองนิดนึงคือน้องซิปลื่นมาก ปืดปืดปืดแบบว่าอากาศร้อนไม่ต้องหงุดหงิดเรื่องซิปติดอีกนะทุกคนก็คือ summer นี้นะควรมี <laughs> ควรโดนทุกคนจัดเลยลุคต่อมาจ้าก็จะเป็นสีที่แบบเฮ้ยใส่ง่ายขึ้นมานิดนึงนะเป็นสีเขียว olive เขียวแบบว่าเนี่ยเป็นเขียวประมาณเขียวหม่นๆนิดนึงแล้วก็เป็นเดรสเข้ารูปแล้วก็จะมีผูกเป็นโบด้านหลังนะคือด้วยความที่เขาเป็นแขนกุดการเปิดแขนเราเนี่ย <laughs> ไม่ใช่คนที่มั่นใจก็เลยเอาเสื้อคลุมแบบบางๆแบบนี้นะคะมาใส่ทับแล้วก็ match look ด้วยต่างหูอันนี้ให้ลุคมันดูไม่เรียบจนเกินไปนะมันก็จะดูเป็นแบบ เดรสแบบผู้ใหญ่แล้วก็มีความทางการขึ้นมาอีกนิดนึงนะส่วนจะบอกว่าใครที่ใส่ชุดเนี้ยมันต้องเขม่วพุงนิดนึงนะทุกคน <laughs> เพราะว่าเดรสมันค่อนข้างแบบตามตัวมากๆเลยอะมันไม่ได้เป็นแบบเดรสปล่อยสบายๆอะไรเงี้ย บีบีก็เลยแบบคิดว่าโอเค เอาเสื้อมาช่วยพรางช่วยปิดช่วงสะโพกที่มันแบบบึ้มออกมา แล้วก็มีกระเป๋าเป็นกระเป๋าสีแบบว่าน้ำตาลอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นโทนที่แบบค่อนข้างไปด้วยกันนะ ใบนี้ก็เป็นของ e s t a Again นะ ก็คือน้องเคสสี Honey นะทุกคนก็เป็นสีที่บีบีว่ามันเอามา match แล้วทำให้ complete look ได้ค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะ จ้า ลุคต่อมาจ้า ลุคนี้นะคะก็จะเป็นเสื้อยืด oversize again นะ ซึ่งรู้สึกว่าลุคเนี้ยเป็นลุคที่ตัวเองเปลี่ยนแนวมาก เพราะปกติอะบีบีจะไม่ใช่แนวแบบ street หรือว่าเท่ขนาดนี้ แต่ว่าอันนี้ก็คือเราลองนะว่ามันเข้าไม่เข้าอะไรเงี้ย ลุคนี้ก็ยัง match ต่างหูอันนี้อยู่นะคะทำให้ชุดมันไม่เรียบเกินไป ก็คือมันเป็นสีทองอ่ะมันก็ match ได้กับทุกลุคนะ แล้วก็สิ่งที่บีบีชอบมากของเสื้อตัวนี้ก็คือหนึ่งผ้าดีมาก เช่นเคยนะจ๊ะ มันมีคำว่า freedom แล้วก็มีคำว่า spirit นะ ก็คือรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนอะไรอะสิ่งที่เราได้แสดงออกถึงความรู้สึกของเราก็คือเราอยากมีอิสรภาพเลยวันนี้ก็คือปกติเวลาเลือกเสื้อยืดอะบีบีจะชอบเลือกเสื้อยืดที่เป็นคำที่มันค่อนข้างแบบเป็นทางบวกเป็น positive อะไรเงี้ย จะไม่ค่อยเลือกเสื้อยืดที่ลายมันเป็นคำลบหรืออะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าเออใส่แล้วมันก็น่ารักดี แล้วก็กราฟิกมันก็เยอะแต่ไม่เยอะจนเรา carry ไม่ไหวหรือว่าไม่สามารถใส่ได้อะไรเงี้ย แล้วก็ชุดนี้เลือก match กับกางเกง มันเป็นกางเกงกระโปรงนะ มันจะเป็นแบบหนังๆหน่อย ซึ่งตัวเนี้ยมันมีกระเป๋าด้วย คือเรารู้สึกว่าเราชอบกางเกงหรือกระโปรงที่มันมีกระเป๋า เพราะว่าบางทีอะเราติดมือถือมากแล้วเราถือมือถืออะเราก็อยากจะแบบมีกระเป๋ามีช่องอะไรให้มันแบบว่าเราใส่ไว้กับตัวได้อะไรเงี้ยนะทุกคน จะบอกว่าบีบีเลือกกระโปรงหนังมาเป็นไซส์ M อ่ะก็ใหญ่ไปนิดนึง ใส่แล้วมันจะดูแบบอ้วนนิดนึง คิดว่าถ้าเปลี่ยนเป็นไซส์ S ได้อ่ะน่าจะใส่แล้วเป๊ะแล้วพอดีกว่านี้ อันนี้คือรู้สึกแบบใส่แล้วบวมๆนิดนึง แต่ว่าโดยรวมแล้ววัสดุ material ต่างๆ ที่เอามาทำก็คือดี ตัวนี้ก็คือไม่บางเลยจ้า เป็นผ้าที่แบบใส่สบายแล้วก็ไม่ see-through เห็นบราของเรานะคะ แล้วก็ตัวกระโปรงหนังก็คือน่ารักนะ มีความแบบชาวร็อกนิดนึง แต่ว่าก็ยังรู้สึกว่าเป็นร็อกที่รับไหวนะ ก็อาจจะส่งกลับไปเปลี่ยนไซส์ ซึ่งเดี๋ยวลองดูลุคนี้น่าจะได้ใส่บ่อย เพราะว่ามันใส่สบายค่ะอ้อแล้วก็ลืมบีบีเอามา match กับน้องหมวกด้วย หมวกใบนี้ ก็เป็นหมวกที่รู้สึกว่าซื้อมาแล้วก็ได้ใส่บ่อยนะ เพราะเป็นสีเบจมันเข้ากับธีมเกาหลีมินิมอลของชีวิตเรามากนะ อันนี้ก็คือไปโดนกันได้นะจ๊ะ จ้า มาถึงลุคสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ลุคนี้จะเป็น street แบบมีความ puffy มีความผู้หญิงขึ้นมานิดนึง แล้วก็ match กับหมวกแบบนี้ ซึ่งมันก็จะได้ลุคแบบขี้เล่นแล้วก็ street นะ ก็คือกางเกงตัวนี้เลย อันนี้มันจะมีเขียนไว้ด้วยว่า Brooklyn นะบีบีอะชอบกางเกงตัวนี้มาก รู้สึกว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดที่สั่งมา เพราะว่าผ้ามันอะ มันจะมีความนุ่ม แล้วก็คิดว่าใส่หน้าร้อนก็ใส่สบาย ใส่เที่ยวเล่นก็ดี มันได้ลุคแบบ street ไม่ได้เป็นกางเกงแบบอยู่บ้านอยู่บ้านจนเกินไปนะ แล้วก็คือจะใส่ที่บ้านก็ได้ จะใส่ออกไปเที่ยวเล่นก็ได้นะ ก็คือถือว่าคุ้มค่า แล้วก็ในความสีอ่อนของน้องเขาเนี่ย มันไม่บาง คือมันไม่เห็นกกนแน่นอนอะไรเงี้ย เป็นอันที่เราชอบนะ ก็อันนี้ก็คือไปจัดได้บีบีว่าตัวเนี้ย match กับเสื้อเชิ้ตสีขาวที่เป็นแบบ oversize อะไรเงี้ย หรือว่าจะ match กับอะไรที่มันมีสีแดงนิดนึงเป็น top ก็น่าจะน่ารักเหมือนกันนะ ประมาณนี้นะคะลุคสุดท้าย ก็จบกันไปแล้วกับลุคที่มากมายก่ายกองนะ ก็คือเปลี่ยนเสื้อจนหัวยุ่ง หัวเหนียวหัวเปียกเลย โอเค ก่อนจบคลิปนี้บีบีขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ก็คือในวันอาทิตย์ที่ 2 พฤษภาคมนี้นะ shein เขาก็จะมีจัดกิจกรรมดีๆนะคะ นั่นก็คือ shein Virtual Music Festival นะคะ shein Together Fest นะคะ อันนี้ก็คือจะมีศิลปินนักร้องมาร่วมงานเยอะมากนะ ทุกคนห้ามพลาดเด็ดขาด ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 แล้วนะจ๊ะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้มาถึงตอนนี้นะ แล้วอยากไปช้อปปิ้งบีบีก็มีโค้ดมาแจกด้วยนะคะ จะช็อปในเว็บไซต์ของ shein หรือในแอปพลิเคชันของ shein ก็ได้นะ โค้ดก็คือ MF321 จ้า ก็คือลดไปเลย 15%นะ ก็เพื่อนๆสามารถไปเลือก mix and match ได้เลยนะคะ ไปจัดกันจะเป็นลุคที่บีบีเอามาโชว์ให้ดูหรือว่าเป็นลุคอื่นๆก็ได้ ส่วนใครชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะ แล้วก็กด subscribe ด้วย แล้วถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้กด bell ติงๆไว้ด้วย ใครชอบลุคไหนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ ส่วนคลิปหน้าๆเนี่ยวีก็คิดอยู่ว่าอยากจะทำเป็นพวกแนวเกาหลีมินิมอลแต่ว่าเป็นการเลือกเสื้อผ้าที่เป็นโทนแบบว่าขาวครีมเบจน้ำตาลอะไรเงี้ย ถ้าใครอยากดูคลิปนี้ช่วยดันกันหน่อยนะ เดี๋ยวจะมาทำให้ก็คอมเมนต์ไว้ข้างใต้ว่าอยากดูแต่งตัวเกาหลีมินิมอลเพิ่มอะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้ไปแล้ว love you แล้วก็ดูแลสุขภาพนะคะทุกคน บ๊ายบาย